กับผมอดิศรเพียงเกษครับ ปัญหาจะเอา500หารหรือว่าเอา100หาร เพื่อคำนวณ ให้ได้สสบัญชีรายชื่อหรือปาร์ตี้ลิสต์100คน ถ้าเป็นการเลือกตั้งบัตรใบเดียว แบบรัฐธรรมนูญในอดีตก่อนการแก้ไข ผมจะไม่มีปัญหาเลยครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่า500หารเนี่ยเขาทำมา ให้ เฉพาะใช้กับ การเลือกตั้งบัตรใบเดียว เพราะบัญชีรายชื่อกับเขตเลือกตั้งมันอยู่ในบัตรใบเดียว โอกาสที่จะเลือก บัญชีรายชื่อเป็นบัตรเลือกตั้งของตัวเองในบัตรใบเดียวมันไม่มี พอดีมีการแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญ จากบัตรเลือกตั้งใบเดียวมาเป็นบัตร2ใบ การหารเนี่ย ถึงอย่างไรก็ต้องเอา100หารครับ เพราะ400มันไม่เกี่ยวกับ100ในบัญชีรายชื่อซึ่งมีบัตรของตนเอง เลือกคนที่ท่านรักเลือกไปแล้ว400คน เลือกพรรคที่ท่านชอบอีก100คน ก็เอา100หารครับ ได้ยินข่าวว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีมีคำสั่ง ไม่ว่าใต้ดินนะครับบนดินเลย ให้พรรครัฐบาลสวใช้สูตร500หารโดยไม่คำนึงว่ารัฐธรรมนูญเขาแก้ไขเป็นบัตร2ใบแล้ว พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทำอะไรก็ทำได้ล่ะครับขนาดฉีกรัฐธรรมนูญเขายังทำมาแล้วเป็นกบฏทำรัฐประหารทำมาแล้ว กลัวผีกลัวแสงสว่างครับ กลัวแสงสว่างกลัวพรรคเพื่อไทยจะแลนสไลด์อะไรทำนองนั้นครับ จึงจะต้องเอาสูตร500ซึ่งขัดต่อรัฐธรรมนูญมาใช้ ครับ เพื่อหวังอำนาจของตนเองเพื่อหวังให้ตนเองเป็นนายกรัฐมนตรีโดยไม่คำนึง ถึงพี่น้องประชาชนเขา รังเกียจขยะแขยงคุณประยุทธ์ มากกว่า นายกรัฐมนตรีท่านใด ความเห็นโดยไม่เอาเรื่องพรรคการเมืองมาเกี่ยวครับรัฐธรรมนูญเขากำหนดให้มีบัตร2ใบครับท่านผู้ชมครับใบแรก400เขตมันเสร็จไปแล้ว เหลือใบที่2คือใบ100คนบัญชีรายชื่อ เอาขอบเขตประเทศมาเป็นเขตเลือกตั้งแต่ละพรรคส่งบัญชีรายชื่อได้เท่าไหร่ก็เอามาหารกันในร้อยไม่เห็นจะมันยากอะไรเว้นแต่กลัวผีแสงกลัวผีแสง ผีกลัวแสงสว่างครับเผด็จการกลัวประชาธิปไตย ครับอย่าผลักอย่าดันอย่าบีบมากนะครับพี่น้องประชาชนอดรนทนไม่ได้กติกาอะไรกูก็ไม่สนระวังนะครับจะแลนสไลด์ทั้งแผ่นดินสกัดไม่อยู่หรอกครับประชาชนเขาเบื่อประยุทธ์จันทร์โอชาเบื่อเช้าเบื่อ